กด auto ปุ๊บเลิฟเลยมาถึงก็แตกเลยจ้า โอ้โห สุดๆไป โอ้ Q มาขอ K ขอ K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  โอ้เรียบร้อย เปลี่ยนเป็น Y ปั๊บมี J ด้วย โอ้โห เรียบร้อยเลยช็อตนี้บอกเลยว่าขอยังไงก็ได้ ขอยังไงก็โดน โอ้โห แล้ว อือหือ K มาปั๊บหน้านี้เลื่อนออกมาปุ๊บ โอ้โห หน้าชมพูมาโอ้สองพันกว่าๆโอ้มาถึงก็โคตรแจ่มโคตรแจ่มเลยแจ่มจัดจัดแจ่มเจอนะ
Oh my god.
กดซื้อปุ๊บ โอ้โห บอกเลยว่าแตกหนักแตกหน่วงจริงๆนะ โอ้ J มาปุ๊บไหลมาปั๊บ โอ้ย น้ำเงินมาช็อตนี้ถือว่าสวย เอง ไหลไปแบบต่อเนื่อง อย่าไม่ต้องพัก ไม่ต้องหยุด ไม่ต้องหย่อน ช็อตนี้ไป โอ้โห หน้ามา แล้วโอ้กระบองเพชรมาสุดๆไปเลยจ้าช็อตนี้ถือว่างาม ถือว่าแจ่มอ่าโอ้โห เจ เค Rolling โอ้แล้วมาต่อกระบองเพชร แล้วตอนนี้ โอ้โห เค วาย มาต่อ แล้วช็อตนี้ล่ะ ใจตัวเองอยู่กับพี่หนุ่มพาหมุนติ้วๆนะจ๊ะ กับเกมสาวถ้ำในตำนานกับ step หาทุนไปซื้อทางด้าน scatter การ feature scatter นั่นแหละการซื้อเนี่ยที่คิดตรงกลางนะในการที่เราจะไต่ทุนจากหนึ่งร้อย ไม้สิบบาท ในการกด auto นะ อย่างนี้ไงล่ะ ปั๊บกด auto ปุ๊บเลิฟเลยมาถึงก็แตกเลยจ้า โอ้โห สุดๆไป โอ้ Q มาขอ K ขอ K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  โอ้เรียบร้อย เปลี่ยนเป็น Y ปั๊บมี J ด้วย โอ้โห เรียบร้อยเลยช็อตนี้บอกเลยว่าขอยังไงก็ได้ ขอยังไงก็โดน โอ้โห แล้ว อือหือ K มาปั๊บหน้านี้เลื่อนออกมาปุ๊บ โอ้โห หน้าชมพูมาโอ้สองพันกว่าๆโอ้มาถึงก็โคตรแจ่มโคตรแจ่มเลยแจ่มจัดจัดแจ่มจริงๆเลยนะ
Oh my god.
อือหือ สุดๆไป แค่แบบเรากดแค่สองไม้เราได้มาสองพันกว่าอย่างนี้เลิกก็ได้นะ เลิกได้เลย เลิกเล่นเลยนะ โอ้โห มาตึงปุ๊บแตกมาโคตรสวย เกมตำนาน เกมที่ฮิตที่สุด เกมตำนาน เกมจำแจ่ม จำแมว เกมที่แจ่มแมวมาก แตกง่ายมาก ยิ่งแตกยิ่งคูณยิ่งแตกยิ่งคูณนะคิดดูสิคุณ โอ้โห ช็อตนี้ไหลลงมาปั๊บ โอ้โห เรียบร้อยเลยแหมมีต่อมาไหมไม่มีไหมเป็นไรไหมเป็นไรโอ้ยไหลกันไปต่อเนื่องแบบแจวแจวแจวมาเจอจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวโอ้แล้วมีสองพันกว่าดันไปไม้ละสามสิบซื้อ feature ยังดีกว่า หรือว่าเอาดีกว่า เอาเลยนะ อย่าไปรีรอเผื่อมันไม่เข้า feature ไงเผื่อมันไม่เข้า feature <coughs> หมุนฟรีสิบครั้งนะปั่นไม่ค่อยเข้า feature ก็ต้องกดซื้อไปเลยนะ บอกเลยถ้าปั่นไม่เข้า feature นะ กดซื้อปุ๊บโอ้โหบอกเลยว่าแตกหนักแตกหน่วงจริงๆนะ โอ้เจมาปุ๊บไหลมาปั๊บโอ้ยน้ำเงินมาช็อตนี้ถือว่าสวย โอ้สุดๆไปสุดๆไป โอ้จำจำจริงๆจำจริงๆอือหือ ไหลไปแบบต่อเนื่อง อย่าไม่ต้องพักไม่ต้องหยุดไม่ต้องหย่อนช็อตนี้ไปโอ้โหหน้ามา แล้วโอ้กระบองเพชรมาสุดๆไปเลยจ้าช็อตนี้ถือว่างามถือว่าแจ่มแมวแวววับกันเลย โอ้สู่รางวัล super mega โคตรสุดโคตรเจ๋งโคตรจัดโคตรพลังซุปเปอร์ไซยา สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลยแหมไหลมาไปสามต่อ ไหลกันไปสองต่อเหลือแค่หนึ่งปั๊บหน้าน้ำเงินปุ๊บลงมาโอ้โหเขียวขจีคีขจ้อง แล้วสุดท้ายเราได้รางวัลก้อนโต สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลยแม่อือหือจำจำจัดจัดช็อตนี้ถือว่าเด็ดดวงมะเขือพวงมะเขือเผาโอ้โหแปดพันสองร้อยสุดยอดแจ่มแมวแวววับแจ่มโบ๊ะจริงๆแจ่มโบ๊ะจัดจัดดันขึ้นสุดร้อยหนึ่งเอาห้าพันมาแลกเลยจ้า ไหลกันไปเลย แหม กำไรยังไงก็กำไรเลิกยังไงไม่คุ้มยังไงยังไงก็กำไรอยู่แล้วอะถูกต้องไหมล่ะเอ้ยกำไรอยู่แล้วถูกต้องปะโอ้คิวมาโคตรดีโคตรได้โคตรใช่โคตรโดนโอ้โหแจ่มจริงๆแจ่มจริงๆแจ่มจัดๆเลยล่ะอือหือสุดๆเลยครับผมโอ้ช็อตนี้ถือว่าดีเลยล่ะโอ้ยสองพันกว่าๆชอบมาชอบมา โอ้ยสุดๆครับโอ้ยถือว่าสวยสวยเลยล่ะช็อตนี้โอ้โหแตกงามแตกจริงแตกงามแตกใช่แตกได้แตกโดนล่ะ โอ้โอ้เจมาสุดๆไปเลยแหมนี่ก็สุดซะอีกนะ <laughs> เจมาต่อเนื่องไหลไปแบบต่อเนื่องอ่า โอ้โห เจ เค Rolling โอ้แล้วมาต่อกระบองเพชร แล้วตอนนี้โอ้โห เค วาย มาต่อ แล้วช็อตนี้ล่ะโอ้นับเงินนับทอง นับทองนับแท่งกันเลยทีเดียวเชียวนะ อือหือมาต่อหน้าชมพู แหม่ อ่ะแล้วก็นับเงินไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้โหตาลายเห็นหลักหมื่นแล้วตาลายเลยทีเดียวเชียว นะตาลายตาลายตาลายแปลว่าอะไรใบเสร็จเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่สองหมื่นสองโอ้ยคุ้มจัดๆเลยตัดห้าร้อยออกไปถือว่าเป็นกำไรเราได้มาสองหมื่นเจ็ดแล้วตัดสามร้อยออกไปข้างหลังโอ้สุดๆไปเลย step นี้นะอย่างไรตามเนี่ยอย่าลืมนะกดติดตามกันด้วยในช่องพี่หนุ่มพาหมุนติ้วนะจ๊ะรักหนุ่มน้อยๆรักหนุ่มนานๆกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้า